สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ตยาวชาแนลนะคะ วันนี้นิลุยพามากินข้าวพานิลุยมางานขาวดำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นิลุยกำลังไลฟ์สด พานิลุยมางานขาวดำก็เลยมาแวะกินข้าวร้าน
ร้านเพื่อนนี่เลย
หมู่นิลุยมั้งแบบเป็นตาแซ่บ
ตำอินดี้
ชิมก่อน
ตำอินดี้นั่น
เมนูแบบเป็นตาแซ่บ
สมซาสมลืออยู่บ่
เมนูแบบน่ากินนะ
หืม
เพิ่งกระติบข้าวแบบเป็นตา
สั่งต่ำไรบัวดิ
พี่เอ้ยบ่แม่น
ยังไม่มามั้งหรือไง
อันนี้ตำไหลบัวหรือเปล่าบ่แม่น
บ่เนาะไหลบัวผุนอยู่ทั้งรูปแบบรูป
บ่แม่นอันเซตมันมีหยังแหน่จ๊ะมันลืมบ่
สร้างเพิ่มเลยจ้ะ
อืมมันเป็นเซตอันนี้นะ
อืม
แบบน่ากินนะ
ตอนนี้อยู่บ้านเสียตอบเลยพี่น้อง อยู่บ้านด่านนะครับ
อืม
ใช่ปะแซ่บๆบ่
ท่านผู้หญิงนี้ลุยแล้วหนึ่งวันสันสิท่านผู้หญิงให้ยังล่ะ
ท่านผู้หญิง
ไปเซาสุดบ่เซาได้พี่น้องซื้อเอาโลด
เศร้าจักบาทก็
ค่าเช่าห้าร้อยซื้อละซื้อสองพันห้า
เสื้อ อ่า
เพิ่นก็เลยซื้อเลย เวลาไปขึ้นเวทีเนาะบัดห่ารับบทเป็นแม่จั่งซั้นจั่งซี้ก็สิใส่ได้นะก็สิได้ใส่
เออแม่นอยู่ดอกก็เลยใส่ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพี่น้อง
ส้มตำอินดี้ใช่ไหมคะแมนจ้า
อ๋อตำอินดี้แซ่บจนต้องร้องขอชีวิต
เขาเจ้าคือรู้
เหมือนด้านพี่น้องเหมือนด้าน
ส้มตำร้านเพื่อนสาวจ้า มาอุดหนุนได้นะคะ ที่บ้านด่านด้วยจ้าพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อันนี้อีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยแบบน่ากิน
กุ้ง กุ้งสดนี่ฉันตำสั่งเป็นตำไหลบัวแมันบอโอ้กุ้งดิบ โอ้กุ้งสุกฮะ
เออวันผิดเพิ่นมันตำผิดคือ
เพิ่นตำพิษบอก
เอ๊ะ
เอาตำไหมเอาตำให้ไหมก็ได้ เอาเป็นตำไหลบัวกุ้งสดเด้อบัน
เป็นคนสวยไปเลยยังไงคุยกับผู้ใด
เจเพน
เห็นพักชูรัตน์บ่
จังมึงสีย่างเฮ็ดหยัง ไม่เพิ่นเบื้องหน้าเนี่ยเจ้าของร้านนี่
สวัสดีค่ะ
นี่พี่น้องเจ้าของร้านนะพี่น้องมากกับสิพ่อยืนอ้วนนี่ล่ะอยู่ร้าน
โอ้โหเสียงเปลี่ยน
อีห่า
โอ้บามัว
อ้วนอยู่แต่กระโสด
ว้ายกล้าเว้า
อืมพี่น้อง
อร่อยมากนะคะ ต้องมาชิมนะคะ ที่บ้านด่านนะคะ
พี่น้อง
ตาแซ่บและสั่นพี่น้องนะแซ่บพี่น้อง มาสั่งเพราะว่าเจ๊ยาวไม่กิน
อะไร
อืมเอาเลยครับเอาเลย
เออเขาเขาไม่กินหรอกอันกระปูดิบไม่กินกินไม่เป็น
อืมเอาเลยล่ำเลย
ยังเขิน
ต้องหาตีนไก่
ฉันสีเขินเนี่ยยังบ่ได้งาม
เอาถ่ายรูปหน่อย
จะง่ามเลยเขิน
เฮ้ยเดี๋ยวจะพาอีเพนมากิน
ฮะ
เดี๋ยวจะพาอีเพนมากิน
พี่เพ่นอยากมากบ่
อืม
เออ มันไข่ห้องก็เศร้า
จะขายก็บ่ถือว่าแพงเด้บ่แพงเด้
ไข่คักโพด
ไก่เสบันดาลหนึ่ง
เซตละ 450น่ะบ่แพงเด้
อือ ไข่คักโพดฉันดอกไข่คักโพดหลาย
บ่แพง
โอ้
มื้อคักโพด
นางขายเป็นเซตด้วยนะคะ แบบว่า เซต450มีเหลาจานใหญ่
ไม่อย่างไรอะ
มีปลาเผา มีปีก มีต้มซุปเปอร์ แล้วก็มีข้าว
สี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้เหรอสี่ร้อยห้าสิบ
คุ้มนะ
แม่น
ไม่แพงนะ
ย่างต้มซุปเปอร์กับทอดปีกไก่แม่นบ่
บ่ได้กำไรดอก
ทอดปีกไก่แม่นบ่
อืมบ่ได้บ่ได้
บ่ได้อีหลีบ่
บ่ได้กำไรดอกก็สิเฮ็ดปลา
กำไรดอก
มึงก็ขายถูกนะสัน
ตัวเนี้ย
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง
อ่า
มันสิเฮ็ดปลาตัวใหญ่ปานอยู่บ่ได้กำไรอีหลี
เออ แต่ว่าปลาสดมากนะคะ หวานมากเนื้อหวานมาก
มาแล้วนุ่นนุ่นไงมาแล้วปลาสดไม่ใช่ปลาสดดิ
โสด
ปลาน่ะโสด แต่มึงน่ะไม่โสด
โสด สดก็สิมีมื้อสดมื้อบ่สดแห
ยังไง
อุ้ยนี่หนึ่งชุดเหรอ
น่แต่สดทุกวัน
มีอะไรบ้างอ่ะ มีอันนี้กับอันนี้เหรอ
อันนี้คือ ซุปเปอร์ตีนไก่
สุดหนึ่งมันบอก
เออ
นี่นี่อันนี้ อันนี้แล้วก็เข้า
อืม
ก็บ่ได้ดอกกำไร
กับโค
สี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
กับโคความเด้
คุ้มโพดเนาะ
เนี่ยมีอันนี้ หนึ่งสองสาม
ชื่อร้านตำอินดี้นะครับพี่น้อง
สี่ แล้วก็ข้าว
อืม
แล้วก็โค้กหนึ่งขวดบ่ได้กำไรดอกผู้ขายนั่น
บ่ได้อีหลีพี่แต่จังว่ากุ้งว่าฟ้าวมากินเด้อจังว่าสิปิดนี่
ก็สิ ก็สิว่าเฮ็ด ก็สิว่าเฮ็ดปลาตัวใหญ่ปลานี่บ่ได้ดอกกำไรนั่น
เอาพี่อั่นแต่กี้ขายแล้วได้รอบหนึ่งแต่ว่าแบบว่ากุ้งเฮ็ดผู้เดียวมันเมื่อยมันแรงไหมพี่
เห็นบ่
มันเฮ็ดแบบ ขายแบบบ่มีเป้าหมายซื่อไหมขายซื่อซื่อแล้วมันเมื่อยแรงกุ้งลี้ลูกค้าเดะ
เออ
ขายที่แรกพวกนี้ก็ลี้คือกัน พวกนี้ก็ลี้มันเมื่อยนะพี่แบบขายตำบักหุ่ง
เออ
อยู่ไสไปอยู่บันดาลอยู่บ่แม่นจ้าอยู่บันดาลอยู่ข้างตลาดสดเลย
เนาะแบบว่า แต่ว่า
มาลองพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ตำแล้วลูกค้าหนีเราเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเราสิได้พักแม่นบ่พี่
ไปจีเจ้าเบิ่ง เซตสี่
เออ
แต่อันนี้ขายตำบักหุ่งต้องได้
สี่ร้อย
สี่ร้อยแปดสิบบ่
มาสาว
อีหลี
เอ้ยแม่นสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะเซตสี่ร้อยห้าสิบพี่น้องมาสีเบิ่ง
เฮ้ยพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบ ปาด
เออ
มีอันนี้
บ่ได้หยังดอกผู้ขายนะ
มีเหลาตำเหลา
แต่ได้ความสุขได้ขายไงได้ขายดี
มีปลา
ขายถูก
มีไก่ทอด มีต้มซุปเปอร์ มีข้าวสี่กระติบ
ซื้อมาเฮ็ดเองยังบ่ได้เลยนี่
แล้วก็มีโค้กขวด
โอ้ย
สี่ร้อยสิได้
หนึ่ง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อิหยัง บ่ได้อีหลี
พี่น้องเบิงนางเห็ดเศษอันใหญ่เบิง
สี่ร้อยน่ะไม่ได้
สี่ร้อยห้าสิบติ
ได้กำไรอย่างคะ
บ่ได้
บ่ได้ขายแบบถ่ายจอบเบิ่งผู้บ่าว
ว้า
นี
ยามผู้บ่าวมากินแหน่
่
อ่า
ค้นหา Google ขึ้นขึ้นเลยบ่นี่
กูเขิน ค่ะอะไรคะ
ค้น Google นี่ขึ้นเลยแม่นบ่ตำตำอินดี้นี่
ค่ะ
ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง
อืมเช็คอินในเพจไว้
อ่า
ใน Google ไว้
อ่า
อุ๊ยพี่น้อง
เวลาเขา
คนสิมากอะ
มาลองเด้อ
ค้นหาใน GPS น่ะมันจะขึ้นเลย
มันจะขึ้นมาเอง
ผู้ใดอยู่แถวนี้มาลองเด้อพี่น้อง
อืม
โอ้ย คนมาด้านกันหลายกันแล้วล่ะ
อร่อย
เปิด
ไหลบัวนี่อร่อยมาก บ้านเราจะบ่มีไหมพี่บ่มี
ไหลบัวพี่น้อง
อืมส้มตำแซ่บ
แซ่บบ่พี่
แซ่บ
ๆแซ่บ
กลืนไล่อยู่นี่
แซ่บพี่น้องแซ่บจริงบ่จกตาเด้อแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แม่ค้าแฮ่งแซ่บ
โอ้ย
เนี่ ย
เอาหมองไหนมาแซ่บแซ่บแล้วมึงกินข้าวแซ่บ
อ้าว สุดรอมาครับสุดรอของเรา
มาแล้วเอานั่งนั่ง
เสียต่อมพี่น้อง
มาหาหน่อยนะคะ
อุ๊ยแบบ
ไอ้น้องเสียไอ้น้อง
เฮ้ยยังห้องพี่น้อง
เสียดำเสียดำเสียเสียเสียดำเสียเสียฟังพุ่นเสีย
อยากไปกินได้สี่ร้อยห้าสิบเองปั่นแจกฟรีว่าสั่น
เฮ้ยเลยคุ้มครับ
มาโลดพี่น้องมาลองชิม
ตัวก็ถือโพด
เนี่ย
ถือโพดเนาะ
เดี๋ยวสิบาในลุย
เปล่ามากินก่อนสิ
ชุดละ
โกหก
ปีน
สี่ร้อยห้าสิบแหม่
นี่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 ซ้ำนี่สี่ร้อยห้าสิบละ
มันบอกว่า
หนึ่ง
ฝ้า
เสีย
สองสามสี่
มากินก่อนจะปิดหนึ่งสองสาม
บ่ได้อีหยังดอกผู้ขายแบบ
โอ้บ่ได้หยังดอก
สี่
โอ้ย
เออ แล้วบอกว่าแล้วเห็นพ่อเดี๋ยวเบิ่งผู้มายามผู้มาไม่กิน
อ๋อ
แต่ว่าผู้บ่าวกับสิมักมากับเมีย
ว้า
กะขาดทุนตืมไปอีก
ผู้ใดสิอยากมึงอยู่หัน
แบบว่าเจ้าของร้านรวยแล้วไงก็เลยแบบว่า
ผู้ใดสิอยากหนูอยู่หันยะหนู
ต้องการทำ
นี่ก็แล้วกันนะ
กูสอบไหน
นี่
แต่สวยเนาะเขาต้องเลือกได้นิดนึง
ไปนั่งนี่
เสียตามมาแล้วครับผม
น่ากินมากอยู่แถวไหนคะร้าน
โมมี่โมมี่
อยู่บันดาลค่ะ พี่น้องหาอยู่ข้างตลาดสดเลย
ตลาดบันดาลพี่น้อง
แบบ
ตลาดบันดาล
แซ่บเด้อแซ่บแซ่บ
แต่เลี่ยง
ตลาดแรงบันดาล
มาอุดหนุนได้นะคะ มาลองชิมได้
นี่แบบแซ่บเด้อ
ถ้ามาเกี่ยวเขาวเราก็สิมากินพี่แล้วครับบัด
โอ้ปวดคอ
เออเสียต้อม
ไม่เกี่ยวกับบันดาลสิ
เออมากินพี่
เส้นเขา
เดี๋ยวมาโอ้โห
ไอ้เก๋มันมารถอะไรวะมันเก๋มันเสียมากๆหรอวะ
ย่านบ่พออีดอกคือย่านเดี๋ยวสร้างเขาอีกอยู่
คันสั่งเพิ่นก็เอาให้อยู่สั่งอีกก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ทิปเดียวว่ายืมมายืม
FC จากนครปฐม
เพิ่นขายอยู่
ว่ายืมมาทิปเดียวนะ
โอ้มากินไก่เดี๋ยวนครปฐม
วันนี้แต่งตัวสวยสวยเชียวไปงานขาวดำมาพี่น้อง
บ่ดอกมันเป็นทางหลวงอยู่นะ มันเป็นทาง อั่น ชยางกูรอยู่นี่เส้นชยางกูร มันไกลอยู่ ขี่เข้ามาก็เห็นแล้วมันบ่ได้หายากเห็นผักชูรัสบ่
รถไฟรถไฟไม่ชอบวงทางเลยเหรอ
โอ้ คือมีไทเกอร์มาจอดข้างนี่
อืม
จอดเทียบรัศมีเลย
เออเดี๋ยวเทียบได้เดี๋ยวเทียบ
เรียกเทียบมันบ่เสียต้อมพี่น้อง
ผมเทียบว่ะนะ
โอเคนะครับ พี่น้องสำหรับใครที่สนใจนะครับ
ซุปเปอร์บาทันซิม
นะ
อยากมาแวะมาชิมแพะมาทานก็
ผมซุปเปอร์บาทันซิม
กินไก่เทียบเด้
ค้นหา Google เลยนะครับผมตำอินดี้แล้วก็แวะมาอุดหนุนของเพื่อนสาวนิลุยนะครับพี่น้อง
ฟังไม่ไหวคุ้มราคา
หมวยด้วยเนาะ
ได้มาก
โอเคครับผมยังไงขออนุญาต
เอาที่นี่
อ้ายมาแล้ว
เอาไม่เกี่ยวน้องไหมน้ำ
อืมข้าวเหรอฟัง
อืมไม่ได้สั่ง
เราซิมก่อนนะมาฟัง
กินบ่เบิดดอกหลายพัน
อืม
ฟังเพื่อเก๋กุ้ง
แกงหน่อไม้ก็มา
มันทำให้มีเสียงตัวนำ
นี่เดียว
นะครับผมลาพี่น้องในใจ
ฮะ
ลาพี่น้องหน่อย
แกงหน่อไม้ก็มีนะคะ
เอาขึ้นล่าไว้เถอะหิวข้าวบ่
โอ้ยถือแค่ข้าวอะ
อืม บอกแล้วไปทัวร์ดิคนบ่ค่อยกินดอกข้อยนะ
หิวข้าวบ่
มื้อคืนก็ย่างให้เจ้ากินบักหลายชาบู
จ้ามึงเอาเขาด้วย
ฮะ
ถือแค่สี่ร้อยห้าสิบจะฝ่าปิดเดอร์ฐานแน่วะสัน
คุ้มนะมีอันนี้อันนี้
คุ้มบ่เนาะจานบักใหญ่หนึ่งพู้น
มีอันนี้แล้วพี่น้องราคานี่
บ่แม่นจานน้อยน้อยเดะ
นี่อย่ามาพี่น้องเบิ่งราคานี่ราคานี่ราคานี่แล้วก็เขาซี่
ข้าวสี่กระติบ
ซี่กระติบแล้วก็น้ำโคกอีก
จ่ายแค่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบคุ้มเนาะแต่ว่าอันนี้คือเราสั่งเพิ่ม
กระดุมกี่นมจะออกแล้ววะสัน
อ่า
อันนี้คือเราสั่งเพิ่ม
นี่ด้วย
อร่อยเอาเลยพี่น้อง
FC ว่าหยังคุณหญิงแม่ติ
อืม
รับบทคุณหญิงแล้วหนึ่ง
เสียต่อไม่ต้องเสียอยู่อะรสชาติเป็นไงบ้าง
เนี่ยตรงหูเนี่ยแจ่มหาอย่าง
มาชิมได้นะคะ ข้างตลาดสด <coughs> ร้านเพื่อนสาวในรุ่นนี่เหรอพี่น้อง
อยู่บ้านเสียต่อไหมนี่ได้
บ้านเสียต่อพี่น้องบ้านด่านบ้านด่านนะครับ
โอ้ย โอ้โหมากินเนี่ยเดี๋ยวจะแอมโคกเออเออ
น่ากินมาก มันเหมือนเลย
ไว้ส้นแก้วบ่ค่อยนี่พี่เสือ
เอาลูกบ่
เอาเดี๋ยวนี้กัน
โอเคพี่น้องครับ ยังไงก็สำหรับไลฟ์คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไม่กิน
อย่าเฝ้าลงพี่น้องก็มึงอยู่
แชร์ให้ ฮะ อ้ายเสียเสียอืม
เป็น เป็นอาชีพ
น้ำลายแตก
อำนาจแจกเห็นหนูกินอำนาจแจก
ใช่ไปน้ำกินน้ำลายไปน้ำเนาะเจอกันใหม่นะพี่น้องนะคลิปหน้าฝากร้านของเพื่อนสาวนิลุยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อยากไปลองค่ะ ต้องมาลองค่ะ